ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแนทก็จะมาสอนทุกคนนะคะสำหรับคนที่ต้องการโปรแกรมพิเศษนะคะ ที่เรียกว่า Expert Tan นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมพิเศษที่คุณสามารถไปปรึกษากับ practitioner นะคะที่มีเครื่อง Time Wavers นะคะ เพื่อทำการ เขาเรียกว่าได้คลื่นความถี่ที่เป็น เฉพาะเจาะจงสำหรับเรานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนว่าถ้าเราต้องการไปปรึกษาและได้โปรแกรมพิเศษนะคะ การไปเอาข้อมูล Tan number ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้ Tan number คืออะไร Tan number ก็คือตัวที่ทำให้เรา คนที่มีเครื่อง Time Waver สามารถเข้าถึง Cloud ของ Healy ของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องให้กับ คนคนคนที่เราจะต้องการไปปรึกษาก็คือการให้ Tan number นะคะ วิธีการนะคะให้กดมาที่ ปุ่มนะคะ เข้ามาที่คำว่าการ Expert Tan ค่ะ แล้วใช้คำว่าเปิดเปิดใช้งานนะคะ ตรงนี้นะคะมันจะมีว่า Tan number ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ซึ่งเขาจะบอกว่าอนุญาตให้เครื่องอื่นเข้าถึง Holistic Cloud ของแอป Healy ของคุณหรือไม่ ก็คือเลข Tan จะเป็นเลขทั้งหมด เก้า หลักนะคะ ในที่นี้ก็คือ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด หก สอง สาม ศูนย์ สี่ นะคะ แล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือแคปจอ capture หน้าจอตรงนี้เอาไว้นะคะ แล้วจะต้องกดตกลงหน้านี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะขึ้นตกลงขึ้นมาอีกรอบหนึ่งว่าเรายินยอมให้ Holistic Cloud ของเราปลดล็อกเพื่อการลงโปรแกรมเสริมตรงนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่มตกลงตรงนี้นะคะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราส่งเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เป็นภาพ capture นะคะไป Expert Tan ของเราไปให้กับคนที่มี Time Waver เขาจะลงลงโปรแกรมนะคะ ใช้ตัวเลขที่ที่เราให้ไปนะคะ ลงโปรแกรมจาก Cloud นะคะ แล้วก็จะหลังจากที่เขาลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องมากด Check for Update นั่นเองนะคะ วิธีการนะคะให้ไปที่ สาม ขีดด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วเข้ามาที่การตั้งค่านะคะ แล้วกดคำว่าหาเวอร์ชั่นที่อัปเดตนั่นเองนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ โปรแกรม Healy ของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คืออัปเดตเรียบร้อยแล้ว เรามาที่ สาม คลิกด้านบนตรงเดิมนะคะ แล้วก็เข้าไปที่หน้า Expert โปรแกรมตรงนี้นะคะ แถบสีน้ำเงินตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะบอกเขาก็จะบอกว่าโปรแกรมที่เราลงเสริมเพิ่มเติมนะคะ จากเครื่อง Time Waver ก็จะมาลงอยู่ที่หน้า Expert Tan นี้ค่ะ